หันธรรมยังรัตนตยปนามาคาทายโยเทวสังเวคโตอิติตนาปทัญญาปนามาเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันโว โยจันทสุทธาปรยานโร
สำนักสงฆ์แห่งนี้จะมีพระพุทธธุดงค์เดินทางมาปฏิบัติธรรม พระที่จำพรรษาที่วัดนี้จะลำบากมาก ศาลาหลังนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านมาทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้ ทุกวันพระชาวบ้านที่จะมารวมกันสวดมนต์และใส่บาตร กลางคืนเนี่ยมันจะไม่มีไฟไม่มีไม่มีแสงสว่างไม่มีอะไรมืด
หมายความว่า
มันมืดมันมองไม่เห็นอะไร
หกโมงก็คือมืดหมดแล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำไมพ่อดอนไม่ไปขอไฟฟ้าใช้คะ
คือเราไปขอแล้ว ทีนี้เงินเราไม่มีที่จะไปจ่ายเขาก็เลยก็งดไปก็เท่าทุกวันนี้ก็เลยไม่มีไฟ
ในที่วัดไม่มีไฟแล้ว คนรอบทิศแถวนี้ก็ไม่มีไฟ มีตั้งหลายหลังเขาไม่มีไฟหรอกเพราะมันอยู่ไกลเนาะก็ไม่รู้ทำอะไรก็คอยไปเรื่อยๆเด้อแต่ใครจะเมตตาเนาะ
บ้านแม่ก็ไม่มีไฟอ่ะใช้เทียนแท่งใหญ่ๆจุดกลางคืนอ่ะอยู่มืดๆนั่นแหละอยู่มาตั้งก็เล็กๆกันทำไมมีไฟอ่ะตอนนี้หกสิบอ่ะ
ตอนนี้สำนักสงฆ์มีกุฏิสองหลัง หลังหนึ่งเป็นกุฏิพระอาจารย์ หลังเป็นกุฏิเก่าเป็นไม้ จริงๆลำบากมากเพราะทำมาผิดขนาดเวลานอนขาท่านจะไม่พ้นประตู
คือหนูร้องสูงร้อยห้าสิบหนูยังโผล่เลยพ่อ
เออ การนอนขดอยู่ข้างในอ่ะ
แล้วพระเขาส่งน้ำกันยังไงคะ
ถังลูกหนึ่ง อ่าลงไปข้างล่าง
ลงไปในบ่อ
ใช่ครับ ตักน้ำแล้วก็มาราดราดแล้วก็พอหมดแล้วก็ลงไปตักใหม่ซักผ้าก็ซักอยู่ตรงนั้นผ้าจีวรอะไรไอ้น้ำในบ่อนี้มันเป็นขี้เลนเพราะว่า พวกหญ้าพวกอะไรมันเน่าอยู่ข้างในใช่ไหมคันก็ทนเอาเขาบอก
ถ้าเรามีไฟเราจะมีน้ำถูกไหมคะ
ใช่ครับถูก
โอเคค่ะ พระอาจารย์คะเมื่อสักครู่ได้คุยกับพ่อดอนเรื่องของที่เนี่ยค่ะ ไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ยังไม่มีน้ำ แล้วก็ ความเป็นอยู่ลำบาก อยากจะขออนุญาตพัฒนาที่นี่อะค่ะพระอาจารย์
ก็ถ้าโยมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ก็อนุญาต
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
จะมาประสานเรื่องขอไฟฟ้าให้กับสำนักสงฆ์เขาพะเนียงค่ะคุณพี่
ครับผม จากจุดนี้มาถึงจุดนี้การไฟฟ้าจะให้ฟรีนะครับ จากจุดนี้ไปถึงสำนักสงฆ์เนี่ยก็จะหารคนละครึ่งค่าใช้จ่ายโดยรวมทั้งหมดนะครับแสนสองหมื่นสี่พันบาทโดยตัดโน่นตัดนี่ไปแล้วเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กับอีกห้าสิบแปดบาทนะครับ
โอเคค่ะพี่ฝากด้วยนะคะ
ครับผม
พี่เป็นช่าง ทำกุฏิ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
ค่าจ่ายเท่าไหร่คะพี่
อ่าสองแสนหนึ่งหมื่นบาท
โอเคทำเลยค่ะพี่ฝากด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอ่อไฟที่ติดเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ
ราคาคร่าวๆก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าบาท
รวมหมด
รวมทั้งทั้งแผงหลอด ปลั๊กสวิตช์ตู้ control และก็สายเมน
งั้นทำเลยค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
ครับผม
ปรับพื้นที่ตรงนี้มาคนเดียวเหรอ
คนเดียวครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ประมาณวันนึง
วันเดียวเสร็จกี่บาทคะ
วันละหมื่นสอง
ฝากด้วยนะคะพี่
เบ็ดเสร็จรวมก็ประมาณสามแสนสองเก้าพัน
ไหวไหม
โอ้ย ไหวดิไป กุฏิเสร็จแล้วพิมขออนุญาตถวายให้พระอาจารย์ค่ะ
มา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 
โอ้ขอบคุณหลาย ดีใจมากเลยที่เขาแสงสว่างมาให้โอ้ขอบคุณหลายๆเลยที่มาช่วยอย่างเงี้ยเพราะแม่เขาไม่เคยได้แสงสว่างที่นี่มาโหนานเต็มทีนานมากพูดไม่ถูกเลยอึดอัด <laughs> ดีใจมากที่มาทำให้อย่างเงี้ยดีใจ
ทีนี้วัดมีไฟแล้วคนอยู่ใกล้เคียงก็มีอานิสงส์และจะได้มีไฟใช้กันกันทุกคนเลยในชีวิตนี้นะเนี่ยนะดีที่สุดละพวกแม่ก็ดีใจกันทุกคน ปลื้มใจที่จะมีไฟใช้มีคนมาเมตตา
พิมมาทำบุญเนี่ยพิมอยากจะถามว่า ความสุขคืออะไรคะพระอาจารย์
ความสุข ความสุขก็คือตรงข้ามกับความทุกข์เนาะสุขจากการให้ให้อะไรให้สิ่งของ ต่อมาก็คือ ให้ความรู้ให้โอกาส จิตใจเราดีงามจิตใจพร้อมที่จะให้มันก็จะมีความสุข
ถ้างั้นพิมก็คงจะมีความสุขกับการให้แหละค่ะพระอาจารย์
ตัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ